สวัสดีครับ สวัสดีครับบอยบางบัวทองมาแล้วครับ มาชมพระเครื่องกันนะครับ มาชมพระเครื่องกันนะครับบอยบางบัวทองพระเครื่องบ้านๆครับช่องทางติดต่อหาบอยตามช่องทางนี้นะครับ โอนเงินก่อนเท่านั้นครับไม่ได้มีปลายทางนะครับ ขอบคุณทุกออเดอร์ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมพี่ๆครับขอบคุณมากครับ นะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ให้กำลังใจน้องชายคนนี้มาโดยตลอดนะครับขอบพระคุณมาก นะครับที่เข้าใจนะครับผมนะครับเสือหมอบกับเหรียญหลังเสือหลวงพ่อทองอยู่ปิดแล้วนะครับซึ่งราคาดีมากนะครับบอยจะบอกเสมอว่านะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจผมนะครับต่อราคามาได้เลย นะครับหลังเสือผมเปิดตอนแรกนะครับต้องยอมรับว่าอาจจะซื้อเบียดนิดนึงนะครับผมเปิดไว้ 1,950 ฉะนั้นแสดงว่าพระเล่นกันนะครับผม 2,000 บวกลบแน่นอนนะครับผมนะครับแต่พี่ก็ต่อมานะครับจบกันที่ 1,700 นะครับนะฮะพี่ๆจะเอาไปออกต่อนะครับ 1,800 1,900 ก็ได้สบายๆนะครับบอยซื้อมา1,600จบที่ 1,700 กำไร100 บาท นะครับ เสือหมอบผมซื้อมา 1,700 จบที่ 1,800 นะครับผมนะครับกำไร100 บาทนะครับไม่เป็นไรครับผมก็ยินดีแบ่งปันให้อยู่แล้วนะครับผม นะครับ นะฮะพี่ๆจะปรึกษาหารือเรื่องราคาพระค่านิยมนะครับผมอะไรได้หมดเลยผมก็จะอธิบายให้ฟังผมรู้อะไรทั้งหมดผมก็จะอธิบายให้ฟังทั้งหมดเท่าที่ผมรู้นะครับผมรุ่นนี้เล่นเท่านี้เท่านี้นะครับผมถ้าพี่ๆจะเอาไปออกต่อผมก็จะเว้นช่องว่างไว้ให้นะครับพี่ๆเอาไปออกต่อได้เลยนะครับผมก็จะมีบัตรรับประกันนะครับดูแลหลังการขายให้นะครับมีบัตรรับประกันพระแท้ไปให้ นะครับผมพี่ๆสบายใจได้เลยนะครับผมเป็นหนุ่มโรงงานนะ ผมก็มีนะครับความหลงไหลในพระเครื่องเหมือนกับพี่ๆนั่นแหละครับนะครับแต่ผมก็ไม่งอแงนะครับดูแลหลังการขายให้ นะฮะผมดูแลหลังการขายให้ผมจะพูดย้ำเสมอว่ารับประกันแท้สากลรับประกันแท้ผิวเดิมนะครับ พี่ๆก็จะได้สบายใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้าใจบอยนะครับขอบพระคุณมาก นะ ผมคิดว่าความจริงใจนี่แหละ นะความซื่อสัตย์ความจริงใจจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จนะครับผมก็คิดมาเสมอนะครับพี่ๆ นะครับว่า ความจริงใจนะครับคงไม่ทำร้ายเรานะครับนะ อ่ะเรามาชมที่รายการแรกครับเหลือเท่านี้แล้วนะครับผมมาบัวเล็กครับบล็อกก้อนเมฆนะครับค่านิยมเท่ากันกับสายฝนไม่ต่างนะครับพี่วัดกันที่ความสวยอย่างเดียวนะครับบล็อกก้อนเมฆแต่องค์นี้คือสวยจบนะครับผม ยืนยันนอนยันรับประกัน นะครับว่าสวยจริงนะครับจมูกดีนะครับนี่ครับ นะครับ บัวเล็กจมูกอย่างนี้อยู่แล้วครับพี่นะครับบล็อกก้อนเมฆ นี่ฮะผิวม่วงๆเลยนะครับก้อนเมฆนะครับนี่ นะครับโอ้โห ผิวพิงโกเลยนะครับผิวอมชมพูเลยนะเนี่ยนะครับผมเปิดด้วย 1,650 บาท นะครับ องค์นี้ซื้อเบียดครับผมซื้อเบียดเลยนะครับ กำไรไม่น่าเกิน200แต่ไม่เป็นไรครับพี่ ใครอยากสะสมพระสวยนะครับองค์นี้ลองดูครับผมแนะนำนะ ครับผมไม่ได้เชียร์ไม่ได้คะยั้นคะยอนะผมแค่แนะนำว่าพระองค์นี้นะครับถือว่าฟอร์ม จัดจ้านมากนะครับถือว่าสวยผิวเดิมนะครับสำหรับบัวเล็กผมว่าแค่นี้คือสุดยอดแล้วนะครับ ผมว่าสุดยอดแล้วนะครับ ผิวอมม่วงเลยนะครับพี่ขอบเห็นไหมโดยเฉพาะตรงนี้นี่ด้านบนเนี่ยไล่ชื่อหลวงปู่สุดเนี่ย นะฮะเป็นสีพิงโกเลยนะครับ โค้ดหางยาวสอหางยาวอย่างนี้คือเดิมมากนะครับ บางองค์สอสั้นนะครับอันนี้สอหางยาวด้วยปี22ครับผมเป็นพระพิธีใหญ่มากนะครับบัวเล็ก นะครับสร้างที่บ้านเกิดหลวงปู่นะครับผม พิธีใหญ่นะครับเป็นรุ่นที่ทดแทนพระคุณบิดามารดานะครับแล้วก็นำเงินไปบูรณวัดนะครับ บัวใหญ่กับบัวเล็กครับเป็นพระที่สร้างที่บ้านเกิดหลวงปู่ซึ่งเป็นบ้านเกิดบอยด้วยนะครับเป็นรุ่นที่บอยโปรดปรานมากเหมือนกันนะครับชอบนะครับ นะบัวเล็กนะครับผมจบไปที่1รายการนะครับผมรายการแรก นะครับผมปิดได้นะครับพี่ครับทักหาบอยได้นะ รายการที่2นะครับเป็นบัวเล็กเหมือนกันครับผมแต่เป็นบล็อกสายฝนนะครับ ต่างกันนะครับใบหน้าไม่ต่างนะครับเห็นไหมครับพี่ใบหน้าเดียวกันพิมพ์พระเดียวกัน ต่างกันที่บล็อกนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับสายฝนช่ำๆนะครับสายฝนคมๆนะครับ ถือว่าพระเดิมมากนะครับ บางองค์สายฝนจางเห็นไหมครับสอยาว นะครับมือจีวรสังฆติหลวงปู่เห็นไหมครับคมๆนะครับมือไม่บวมเห็นไหมครับสายฝนคมมาก นะครับทั้งสองข้างถือว่าพระองค์นี้เต็มฟอร์มนะครับสายฝนคม นะครับถ้าสายฝนเบลอนะครับแสดงว่าก็ผ่านการใช้มาพอสมควรแต่สายฝนไม่เบลอเลยนะครับ พี่ๆดูด้านหลังนะครับ จุดตรงนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเทียนนะครับ ไม่ได้เสียหายใดๆนะครับ ไม่ได้ทำให้พระเสียหายอะไรเลย นะครับด้านหลังมีรุ้งเห็นไหมครับ ผิวเดิมตึงๆนะครับ ยันอักขระครบทุกตัว อักษรเห็นไหมครับปิตุภูมิ นี่ครับ ด้านหลังนี่คือ 100% นะครับด้านหน้าก็เดิมนะครับ นี่ใครอยากเก็บพระสวยนะครับลองดูหรือใครจะไปออกต่อนะครับ เราเก็บพระสวยเวลาเราไปออกต่อพี่ๆเราออกต่อง่ายแต่พูดตรงๆเอาไปขายต่อนั่นแหละง่าย นะครับพระสวย นี่ครับ ขอบตัดตัดฉีกนะครับ พี่ๆจะได้บัตรรับประกันนะครับจากผมไปด้วยนะครับเพื่อความสบายใจ นะฮะผมไม่งอแงนะผมเป็นมือเล็กๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่ให้กำลังใจผมนะ ครับพอเลี้ยงเดี่ยวผมก็สู้อะพี่สู้เหมือนกันนะครับชีวิตผมก็เรียกว่า นี่แหละเราก็ อาศัยว่าเรา ครูพักรักจำบ้างผมก็มีเพื่อนๆในกลุ่มในสอนนะครับ แต่ที่สำคัญเลยผมเป็นมือเล็กๆนะแต่ผมไม่เคยงอแงนะครับ ผมดูแลหลังการขายให้ทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นเหรียญสร้างหลักเมืองนะครับจริงๆก็อยากจะแนะนำอยู่เหมือนกัน นะครับผิวโรมันปูเลยนะครับเป็นเหรียญในหลวงร.9นะครับ คืออย่างนี้ครับนี่ครับก็ ผมก็ไม่รู้จำนวนการสร้างนะครับไม่รู้ว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่นะครับแต่ผิวสวยมาก นี่ครับในหลวงร.9ใครอยากเก็บได้นะ100 บาทนะครับผมส่งให้ฟรีด้วย นี่ครับคือจริงๆผมก็อยากจะเอาพระองค์นี้ไปแถมแหละแต่ว่า ผมดูแล้วแบบ ผมชอบอะครับเป็นเหรียญอาร์มด้วยผมชอบมากนะครับ นี่ครับพี่ๆ ดูผิวก่อนเลยอันดับแรกปี38ครับ ออกวัดลาดบพิตร ปี38ผิวโรมันปู นะครับ100 บาทใครอยากเก็บ นะครับหรือใครอยากใช้พุทธคุณนะครับเลี่ยมขึ้นคอก็ได้ ในหลวงร.9เรานะครับนี่100 บาทเอาไปเลย นะครับบอยส่งให้ฟรี นะครับนี่ครับ ลองดูแล้วกันครับพี่ หลวงพ่อโกะนะครับพ่อโกะได้450เลยครับเพราะว่า เหรียญหลวงพ่อโกะนี้คือลงกว่านี้ไม่ได้ครับเพราะว่าพระเล่นกันหลักร้อยกลางๆ นะครับซึ่งจริงๆอ่ะผมจะเปิดเกินนี้ก็ได้ครับพ่อโกะขาไปนี้เล่นกันอยู่500-600นะครับ นี่450นะครับ องค์นี้ผมซื้อเข้า300แล้วครับพี่ผมซื้อเข้า300ครับบอยขอกำไร100เดียว นะครับเก็บได้นะครับเป็นพระที่แท้ทันด้วยนะครับแล้วเล่นหาสากลด้วยนะครับ แต่สากลนะครับจะให้เป็นขากลับนะครับแพงกว่า ขากลับ ก็คืออย่างนี้อันนี้คือขาไปนะขาไปจะมาฝั่งนี้ขากลับหลวงพ่อกับพี่สมนึกจะหันมาฝั่งนี้หันหน้าฝั่งนี้นี่คือขากลับครับอันนี้คือขาไป ขาไปจะเล่นถูกกว่านะครับ นะฮะที่สำคัญก็ขึ้นอยู่กับความสวยด้วยนะครับแต่สากลเนี่ยเขาจะให้เป็นขากลับนะครับเป็นบล็อกนิยมกว่าขาไป นี่ปะเหรียญหลวงพ่ออันนี้เหรียญหลวงปู่ดูวัดสแก นะครับย้ำนะครับว่าเป็นพระใหม่นะครับมีกล่องให้เป็นพระใหม่นะครับ นี่ครับใครอยากเก็บใครอยากใช้พุทธคุณ นะครับผิวม่วงๆนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกครับ นี่ จบสวยนะครับพี่ดูด้านหลัง มีลุงด้านบนนะครับ อันนี้เป็นยันนะครับวัดสแกปี 2565 นะครับพระ3ปี100 บาทพร้อมกล่องนะ นี่พร้อมกล่องนะครับ100 บาท นะครับ พี่ๆปิดได้เลยนะครับพี่ๆแอดไลน์ไว้ก็ได้นะครับขอดูรูปได้จะปิดพระหรือจะอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้หมดนะครับพี่ๆนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องเกรงใจ พี่น้องต่อราคากันได้เต็มที่ครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ พี่อาจจะมองว่าเฮ้ยทำไม บอยเก็บหลวงพ่อเกษมเยอะ นะครับซึ่งเป็นพระย่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยปี33ปี33นะครับปี36ปี30ทำไมผมถึงเก็บนะครับเพราะว่า1เป็นพระที่ ค่านิยมไม่ตกสักทีนะครับหลวงพ่อเกษมกับหลวงปู่สุดวัดกาหลงเนี่ยนะครับไม่เคยหล่นเลยราคานะครับและอย่างหนึ่งเป็นพระที่แท้ทัน นะครับแท้ทันหลวงพ่อเกษมนะครับผมแล้วเหรียญหลวงพ่อเกษมทุกรุ่นพี่ๆไล่ตั้งแต่ปี38 39มาเลยตั้งแต่สแตมป์ตั้งแต่ระฆังตั้งแต่สิริมงคล นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพระผงนะครับผมหยดน้ำพระผงอะไรก็แล้วแต่ มีราคาหมด นะครับ200 300 400 500เนี่ยอย่างนี้ก็เล่นกันหลักร้อยกลางๆหลักร้อยกลางๆปี33อันนี้ปี30นะรูปไข่เนี่ยปี30น่าจับตาเหมือนกัน นะครับอ่ะหลวงพ่อเฮงครับวัดบ้านขอมนะครับปี36พศไม่เต็มรองท็อป นี่ก็น่าเก็บนะครับพ่อเฮงนะครับเดิมๆมีลุงนะครับ เอาเป็นว่าลมดำธรรมดาก็ขายกัน300ครับพี่ต่ำๆนะ องค์นี้มีลุงนะครับ นี่ครับผิวเดิมด้วยนะครับมีลุงผิวเดิม นะครับพี่ๆครับ ผมเอาแค่350นะครับผมซื้อมา200กว่าบาทนะองค์เนี้ย ผมซื้อมา3เหรียญนะปิดไป1เหลือ2นะครับเฉลี่ยต่อองค์200กว่านะพี่ๆ นะครับ จริงๆผมจะเปิด450เลยซ้ำนะครับ เพราะว่า350นี่คือเราได้เปิดราคานี้มาตั้งแต่แรก ตั้งแต่ตอนที่ว่ามีพี่คนหนึ่งเขาต่อไว้อะนะครับผมเปิดแรกๆคือ450นะครับไม่ใช่350นะครับทีนี้ก็มีการต่อรองกันไว้นะครับด้วยราคา350บาท นะครับแต่ทีนี้ก็พี่เขาก็ ไม่ได้ติดต่อกลับมานะครับ เราได้พูดไปแล้วนี่350เราจะมากลับคำมันก็กระไรอ่ะพี่ก็เดี๋ยวให้จบชุดนี้ไปก่อนแล้วเราได้มาใหม่เราค่อยว่ากัน นะครับไม่เป็นไรครับ350ก็350นะครับ จมูกดีนะครับหลวงพ่อเฮงครับพี่นี่ นะครับ ถ้าเป็นพศเต็มเล่นกันพันกว่าแล้วนะครับทุกวันนี้1,100 1,200 1,300นะครับราคาไหลไปเรื่อยครับไม่มีเพดาน ไม่มีเพดานครับอันนี้พศไม่เต็มครับถ้าพศเต็มจะเขียนว่า27มีนา2536จะมีเลข25อยู่ด้านหน้าเลข3นะครับ นี่องค์นี้คือเดิมๆนะครับผิวมีลุ้งนะ ครับ ผมก็จะอธิบายแล้วก็พูดในสิ่งที่ผมรู้เท่านั้นนะครับพี่ๆ นะครับไม่มีเมคไม่มีสร้างภาพไม่มีอะไรนะพี่ๆนะเอาที่ผมรู้เท่านั้นนะครับ อย่างเหรียญหลวงปู่สุดอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะถนัดหน่อยผมสามารถอธิบายได้ชัดเจนเลยนะครับรุ่นนี้เล่นเท่าไหร่ปีไหนผิวเดิมไม่เดิมนะครับผมสามารถอธิบายได้ นะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับผมก็ต้องดูก่อนว่าผมรู้จริงหรือเปล่า ผมรู้ที่มาหรือเปล่านะครับ เราไม่มีแต่งเรื่องไม่มีสร้างสตอรี่ขึ้นมาเพื่อที่อยากจะขายพระไม่มีนะไม่มีนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับปี37อย่างนี้ก็น่าเก็บ นะครับไม่ทันหลวงพ่อแดงนะแต่ว่าเกจิก็ปลุกเสกเยอะมากนะครับพี่ๆมีข้อมูลทาง YouTube พี่ๆ search ดูนะครับเหรียญอาร์มหลวงพ่อแดงปี37นะครับ ว่าเล่นหากันเท่าไหร่นะครับหลายๆร้อยนะครับ ปิดไปแล้ว1องค์นะครับองค์นี้ก็หิ่งๆเหมือนกันนะครับบ้านๆ เห็นไหมครับมีคราบนะครับเดิมๆนะครับเล่นพระเดิมผิวเดิมดีกว่า นะครับพระผิวใหม่ก็ส่วนตัวผมไม่ชอบนะบางท่านอาจจะชอบแต่ผมไม่ชอบเลยพี่พระผิวใหม่ ถ้าพระผิวใหม่เราก็ต้องขายในเป็นพระผิวใหม่เท่านั้นนะครับเราจะมาเมคสร้างเป็นพระผิวเดิมก็ไม่น่าอีกนั่นแหละ นะครับพี่ๆที่ซื้อไปเขาก็มีความรู้อ่ะนะครับพี่ใช่ไหม อ้าวบอกว่าพระผิวเดิมมาดูแล้วทำไมมันเหมือนผิวใหม่จังวะเสร็จเลยทีนี้เสียเลยนะครับพี่ๆ เพราะนั้น เราก็ต้องพูดความจริง พี่ๆได้รับได้ เหมือนกิ่งไผ่ที่ผมขายตอนนั้นนะกระไหลทองผมก็พูดตรงๆเลยว่าผมขายเป็นกระไหลใหม่นะแต่กระไหลเขาเนียนมากเลยนะเขาดูเป็นแบบเหมือนกระไหลแบบ กระไหลเดิมเลยสวยเลยอะพี่ นะครับแต่ผมมองเป็นกระไหลใหม่ใครจะมองเป็นกระไหลเดิมก็ได้ นะครับแต่ยอมรับว่าเขาทำดีจริงๆเป็นพระผิวใหม่แต่ว่า สวยไม่มีตำหนิไม่มีรอยย่นเลยผมก็เลยบอกว่าพี่ผมมองเป็นผิวใหม่นะ แล้วผมก็ขายเป็นผิวใหม่ด้วย นะครับผมกิ่งไผ่องค์นั้นน่าจะจบที่1,000มั้งนะครับจริงๆถ้าเป็นผิวเดิมอ่ะ กระไหลทององค์นั้นน่าจะเป็นพันต้องมี 1,400 หรือ 1,500 นะครับเพราะสวยมาก นะครับผมจบ1,000ผมน่าจะแบ่งทุนนะผมไปบวกกำไรอีกองค์หนึ่งเพราะว่าองค์นั้นผมรู้สึกว่าผมจะซื้อมา 1,800 องค์หนึ่งเอาไปเอากำไรองค์หนึ่งเอาองค์ที่เป็นกระไหลใหม่อ่ะ เอาทุน นะครับผมอย่างนี้แหละ บ้าบินขายแบบ นะฮะไม่มี ดึงนะครับผมขายได้ขายเลย นะมาเรามาชมเหรียญรูปไข่ครับหลวงพ่อเกษมปี30นี่ครับน่าเก็บเหมือนกันนะปี30นะครับรูปไข่ลุงๆนะครับ นี่ไปดูด้านหลัง นะครับ สวยรูปไข่นะ ก็เหรียญไม่ได้ใหญ่มากนะก็นี่ครับก็เท่าๆกับบัวเล็กนั่นแหละครับ สวยรูปไข่เล็ก นะครับเลี่ยมขึ้นคอก็ได้เก็บสะสมก็ได้ปี30ที่สำคัญเลยคือเหรียญสวยมาก นะครับ ลุงทั้งหน้าทั้งหลังอะพี่เอางี้ดีกว่า นะครับแทบไม่ต้องลงกล้องเลยอะเห็นแบบชัดเจนเลยเนี่ยครับเห็นไหม นะครับพระเล่นกันหลักร้อยกลางๆนะครับพี่เชื่อไหมล่ะว่าอนาคตข้างหน้าพระองค์นี้จะขึ้นหลักพันผมเชื่อนะ ครับตอนนี้เล่นกันหลักร้อยผมเปิด550 บาทเองนะครับ ส่งฟรีนะครับ มือดีๆหน่อยขาย 700-800 ยังได้เลยครับผมเป็นไม่ใช่คนมีชื่อเสียงไงผมก็เป็นมือเล็กๆนี่แหละนะครับก็ ขายได้เท่านี้พี่ๆผมจะเปิดเกินนี้คงไม่ได้หรอก นะครับผมคงขายไม่ได้ผมไม่ใช่เบอร์ใหญ่นะครับความน่าเชื่อถือผมอาจจะไม่เยอะ อ่ะนี่ครับผม ขึ้นบ้านใหม่ครับปี33นี่ผมคัดลุงมาให้แล้วนะครับผมคัดแบบสวยๆมาให้ละ นะครับ เหมือนกันครับ550นะครับเอาเป็นว่าลมดำไม่ลุงก็400กว่าแล้วนะครับพี่ๆครับรุ่นนี้นะอันนี้มีลุงนะ ครับมีลุง550ครับพี่ ผมมี4เหรียญนะพี่ๆจะจบ4เหรียญเลยก็ได้นะครับผมบอกราคาดี หวานเจี๊ยบแน่ๆครับ นี่ครับเหรียญระฆังนะฮะปี36นะครับกองกระสาบนะจะสร้าง นะครับไม่ต้องห่วงเลยครับเนียบถ้ากองกระสาบ ปี36แท้ทันหลวงพ่อเกษม นี่พี่ดูขอบตัดนะครับ ปื๊ดแดงแป๊ด นะครับคมสวยนะครับ นะ นี่ขึ้นบ้านใหม่3เหรียญลุงเหมือนกัน ลุงเลยนะครับ550นะครับถ้ายกหมดเลยเดี๋ยวผมแบ่งทุนให้ นะครับผมแบ่งทุนให้ อาจจะเอากำไรองค์ละ50 บาทนะเดี๋ยวผมดูก่อนเพราะว่าผมคัดสวยมาเนาะก็ซื้อมาตึงๆเหมือนกัน นะครับอาจจะแบ่งให้ในราคา นะครับอาจจะสัก เท่าไหร่อาจจะสัก ไม่ถึง500อาจจะ400กว่าอะไรเงี้ยนะพี่แต่ว่าก็ถามว่าก็ทุนไปได้เยอะเหมือนกันนะ นะครับ หลวงพ่อยิดก็มีนะครับส่งน้ำหลวงพ่อยิดนะครับใครชอบนะครับพระที่แท้ทันนะครับ นี่ครับจมูกดี มีลุงมีประหลอดเห็นไหมครับพี่ตามองค์จีวรตามจีวรตามเหรียญนี่ลุงมีประหลอด นี่ครับเห็นไหมคลาสสิกมากครับพี่ลุง เบอร์คัดมาให้แล้วนะครับจบเลย550 บาทเท่านั้นนะครับ ล็อกเก็ตปูเอี่ยมครับ450นะครับ พร้อมขึ้นคอนะเลี่ยมไว้เรียบร้อย เผื่อใครชอบนะครับปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นี่ใบหน้าหลวงปู่เลยนะครับพี่สร้างไม่เยอะครับสร้างไม่เยอะผมไม่แน่ใจจำนวนการสร้างแต่สร้างไม่เยอะครับพี่ อ่ะส่งน้ำส่งน้ำปี37หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก350 บาทส่งฟรี เดี๋ยวผมจะใส่ผ้าแถมไปให้พี่ๆด้วยไปแกะลุ้นกันนะเด้อ แกะลุ้นกันเอา นะครับแต่ผมแถมพระดีๆให้ครับพี่ผมไม่ได้แถมแบบอะไรก็ได้นะผมก็ดูพระเหมือนกัน นะครับ พระแท้นะครับผมอาจจะเป็นหลวงพ่อคูณอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบเล่นหาสากลแบบแพงๆอาจจะเป็น อะไรบ้างล่ะพี่อาจจะเป็นรุ่น อะไรล่ะที่เล่นกันหลักร้อยอ่ะนั่นแหละอาจจะแถมนั้นให้ นะครับไม่ต้องห่วงเลยอาจจะเป็นรุ่นส่งน้ำ นะครับ อาจจะเป็นหลวงปู่สวงบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไป นั่งพานก็350เองนะ ราคาดีอ่ะจริงๆผมเปิด450มาเนี่ย350นี่แทบจะเป็นราคาทุนแล้วนะพี่ นะครับ ก็ไม่เป็นไรเราก็ ในพูดไปแล้ว คนต่อพระหายไปแล้ว <laughs> คนต่อผมหายไปแล้วไม่ติดต่อกลับมาเลย นี่ครับจมูกดีเดิมๆนะครับนี่ครับ ทองแดงผิวไฟนะครับหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก ใครอยากได้คุดหลวงพ่อเสงก็มีนะครับคุดหลวงพ่อเสง ปี56นะครับ อันนี้ปี37นะนั่งพานนะครับแท้ทันนะครับ เก็บได้นะปี37นะครับมี2องค์ ผมเปิดองค์ละ350นะครับยกคู่ได้ครับเอาแค่600บาท นะครับเอาแค่600บาทกำไร100บาท โอ้ยทำงานโรงงานวันละ500เอง นะครับถึงบ้า500นะครับผมขายพระได้ 3-4 องค์ผมก็ได้แล้วผมก็ได้เท่ากับค่าแรงผมแล้ว นะครับ พี่ๆกำไรบางๆนะครับนี่ครับหลวงพ่อยึดเผื่อใครชอบนะ นี่ครับคมๆนะจมูกดีนะครับ ปี37นะครับนี่ปีลึก แท้ทันนะครับเก็บได้เลย นะครับเก็บได้เลยครับนี่ครับปีดูผิวลุงๆเดิมๆนะครับ พระน่าจะไม่ได้ใช้เลยมั้งผมว่านี่ เดิมขนาดนี้จมูก เป็นสันเลยหลวงพ่อยึด สนใจรายการไหนสอบถามได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยเนาะอันนี้ก็ ปี39รุ่นทางขึ้นดอยสุเทพกล่องแตกแล้วพี่แต่กล่องเดิมเลยเนี่ยกล่องเก่ามาก กล่องคือเก่าเลยอะนะครับ ไม่รู้เขาเล่นกันเท่าไหร่ขอ300แล้วกันพี่ ผมว่าน่าจะเล่นกันหลักร้อยเลยนะในครูบาศรีวิชัยนี่ ปี39ทางขึ้นดอยสุเทพ ผิวเหมือนกระเบื้องเลยครับด้านหลัง ย้อนยุคพิมพ์เดิมนี่ทางขึ้นดอยสุเทพปี25 2477 300 บาท ถูกไปไหมเนี่ย300 บาท ประมาณนี้ครับพี่ๆสนใจรายการไหนสอบถามได้นะครับราคาต่อได้เลยนะครับก็ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับนอนหลับฝันดีนะครับพี่ๆครับเจอกันใหม่ครับเทปหน้าครับสวัสดีครับ